แชร์
จริงๆถ้าเป็นเครื่องท็อปโอก็ว่าจะไม่ค่อยอยากตอบเท่าไหร่ เพราะว่าให้อาจารย์ท็อปตอบเอง ถ้าเกิดเข้าเมื่อถ้าเกิดเข้าเครื่องโอจะตอบให้
มาเร็วเจ้าทั้งหลายนะวันนี้รู้สึกเงียบเหงาเหลือเกินนะ เมื่อเย็นก็เงียบเหงา
เนาะ โอ้ทำไมมันหายคนหายไปไหนหมด
คนเขาหมดกำลังไงตอนนี้บอกแล้วว่า
แม้แต่ดู ไลฟ์สดอยู่บ้านเนี่ยนะ
บอกแล้วนี่คือยุคแห่งอภิญญาใหญ่ยุคคนปฏิบัติธรรมสวดมนต์ภาวนา คนไม่สวดมนต์ไม่มีลาภไม่มีทรัพย์ลาภมันถอยผมบอกแล้วเพราะว่าท่านก็บอกไว้แล้วว่า
แสดงว่าพวกเราสวดมนต์กันถึงที่ถึงนะเนี่ย สวดมนต์กันถึงได้มีโชคลาภเข้ามานะเนี่ย คนละเป็นพันเป็นหมื่นนะเนี่ย เราไม่ได้เล่าให้ใครฟังนะคะว่าเราได้โชคได้ลาภมา
ต้องสวดมนต์ ต้องสวดมนต์นะต้องเสริมดวงเสริมราศีนะพวกเจ้าทั้งหลายสมจิชามินาสังสิโมพระมาจมหาเทวาสเพยคาปรายันติ
พรหมาจะมหาเทวาสเพยคาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา
พระมาจมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญ
อภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญ
มหาราโภ
ลาโภ
ภวันตุเม
ตุเม
มิเตภาหะติพุทธมาอาอุนาโมพุทธายาเวรทโย
มิเตภาหุหติพุทธมาอาอุนาโมพุทธายาเวรทโย ระโคนายัง
นายังเวรหิงสาเวรทาสีเว
เวราทาสีเวราทาสาเวราอิทิโย
รทาสาเว รทิโยพุทธสามานีมามาพุทธสัสวาโหมสมติชามีเพ่งเพ่งพาพาหาหาเทเร
สมติชามีเพงเพงพาพาหาหาเรเร
มันยุคอภิญญาใหญ่คนไม่สวดมนต์ไม่มีลาภยุคเนี้ยผมบอกให้เตรียมตัวกันได้เลยคนน่ะฆ่าตัวตายกันแน่เรื่องว่าลาภทรัพย์ไม่มีกันน่ะ เงินทองไม่มีเพราะมันหาไม่ได้ถ้าจะหาได้คือคนที่สวดมนต์คนที่ภาวนานะคนที่เทพยดาเลี้ยงดูนั่นแหละ ยิ่งสวดมนต์มากยิ่งเทพยดาเลี้ยงดูแต่ถ้าเกิดไม่สวดมนต์เทพยดาแกไม่มีกำลังถ้าเอาใจเทพเทวดาประจำตัวเนี่ยมีกำลังก็ต้องสวดมนต์ไว้ นะ อาจารย์รับเปิดไพ่ยังคะเปิดจ้าแต่ต้องจัดของขวัญมาก่อนจากหมูเด้งนะผมแนะนำให้ไปสวดมนต์กันนี่ไง
ไหน อาจารย์รับเปิดไพ่ยังค่ะ หมายความว่าไงหมายความว่าดูส่วนตัวใช่ไหม
ก็จัดของขวัญมาก่อนถ้าจะดูส่วนตัวไปที่บ้านเขียวของอาจารย์โอนะหรือบ้านเขียวของผมนะ
ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชทมาได้มีค่าครูขอพร้อมโอนก่อนดูนะคะสำหรับไพ่ยิปซีอย่างละเอียดไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพนะคะ
นะรับขันครูนะ
ถ้าจะให้เปิดไพ่ข้างหน้านี้นะคะเอามาวางเรียงแล้วนะคะพร้อมเปิดนะคะเพียงแค่ส่งของขวัญมา1ชิ้นต่อ1คำถามเฉพาะเจาะจงนะคะ
คือคนขี้เกียจสวดมนต์ภาวนาผมบอกให้จะทยอยมีปัญหาเรื่องเงินเยอะผมบอกให้แล้วเนี่ย ผมเผยให้